ปกนี้จะเป็นเศรษฐีตัวเลขแดงมากสวัสดีครับสมพร Channel S หนึ่ง ฮะก่อนจะไปรับชมคลิปกดติดตามคำว่าติดตามสีดำๆนะฮะด้านขวามือจากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้นแล้วก็กดแชร์แชร์ไปยังแพลตฟอร์มที่ท่านมีนะฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากผมนะครับผมก็จะหาข้อมูลและข่าวสารเกี่ยวกับตัวเลขก็ดีและเสริมความรู้เข้าไปนะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยความจริงใจครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็จะนำหน้าปกฉลากปกการกุศลมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะปกการกุศลนะฮะก็จะไปเกี่ยวข้องกับโครงการพัฒนานะครับโครงสร้างพื้นฐานวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้านะฮะมุ่งสู่ความเป็นเลิศระดับสากลนะฮะผมขอแนะนำเลยนะฮะท่านใดมีบุตรหลานนะฮะ ที่อยากนะครับเวลาจบมานะครับแล้วก็มีงานทำมีเงินเดือนดีๆนะฮะคุณผู้ชมแนะนำสายการแพทย์เลยนะครับก็ถือว่าเงินเดือนสูงนะครับรวมทุกอย่างแล้วรายได้ต่อเดือนสูงมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเอาละครับมาดูในส่วนของตัวเลขกันบ้างนะฮะที่ผมแปลได้ดังนี้นะฮะจากการแปลนะครับภาพที่เห็นเด่นชัดก็คือมี พี่ผู้ชายนะฮะอยู่ด้วยกันนะครับมองเห็นเป็นคร่าวๆนะคุณผู้ชม เป็นสามท่านนะฮะแล้วก็พี่ผู้หญิงหนึ่งท่านนะครับก็เลยจับตัวเลขมาเป็นสามหนึ่งหนึ่งสามนะฮะ ต่อมานะครับผมก็จะมาแปลแปลนะครับจากผู้ชายก็คือห้าหญิงก็คือสาม ห้า สาม สาม ห้านะครับแล้วก็ตัวเลขจากตึกนะครับตามลำดับเลยนะฮะคุณผู้ชมเอาละครับมาดูในส่วนของด้านหลังของปกการกุศลกันบ้างนะฮะถือว่าสถิติของด้านหลังปกการกุศลนะครับคิดเป็นร้อยละเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์ที่เข้าสูงมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมก็ ไม่ควรมองข้ามนะครับผมก็นำมาเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลให้คุณผู้ชมดูอีกเช่นเคยนะฮะส่วนด้านหลังนะครับของปกฉลากก็มีตัวเลขที่น่าสนใจดังนี้ก็คือในส่วนของสี่แปดนะฮะแล้วก็หนึ่งสองแล้วก็จับด้านหลังมาด้านหน้าก็คือสองหนึ่งแปดสี่ แล้วก็แปลเป็นตัวเลขสองตัวก็คือสี่แปดแปดสี่หนึ่งสองนะฮะแล้วก็สองหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม เอาละครับจากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้นำการแปลภาพของปกการกุศลนะฮะแล้วก็ปกธรรมดาก็มีตัวเลขไปวิ่งเข้านะฮะผมก็ไม่พลาดที่จะหยิบเรื่องราวของปกการกุศลกับความฝันนะครับถ้าเราฝันเห็นคุณหมอนะฮะก็จะมีตัวเลขที่นำโชคดังนี้ก็คือหนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด เก้านะฮะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวเลขสองตัวก็คือหนึ่งแปดเก้าห้าแล้วก็เจ็ดแปดศูนย์เก้าศูนย์ซึ่งในตัวเลขเรียงนี้นะฮะก็มีตัวเลขที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับไม่แน่นะครับตัวเลขเดิมอาจจะสลับตำแหน่งกันก็เป็นไปได้นะฮะแล้วก็ยังมีเก้าศูนย์เข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลขมงคลมาร่วมด้วยนะฮะคุณผู้ชมไม่แน่นะฮะอาจจะมีโชคสองต่อนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดี